สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับผม
พีเอสครับ
พี่เอสนะครับผม เป็นเจ้าของ Civic FD คันนี้นะฮะ FD พี่ก็บอกรถบ้านนะครับผม
ครับจริง
รถ street นะครับ โอ้ตอนแรกคือถ้าปิดฝาโปรงผมจะเชื่อนะพี่ เปิดมาตกใจ เจอหม้อหุงข้าว อันนี้พี่ทำอะไรกับเครื่องไปบ้างครับพี่
ก็มีมีปลอกมีลูกมีก้านแคมวาล์วสปริงรีเทนเนอร์ก็ครบแหละ
ก็คือถามว่าไม่ทำอะไรดีกว่านะพี่
เออเออไม่ถามถามว่าไม่ทำอะไรดีกว่า
ถาม ทำไม่ทำดีกว่า
เดี๋ยวเข้าขับเดิมอย่างเดียว
เขาขับได้อย่างเดียว
ใช่นอกนั้นหมดแล้วหมดแล้ว
ที่เหลือ หมดแล้ว ก็คือที่พี่บอกมาเมื่อกี้นี่คือทั้งท่อนบนทั้งท่อนล่าง
ใช่ใช่
ทุกอย่างแล้ว
หมดแล้ว
แล้วเทอร์โบอันนี้เป็นเทอร์โบของอะไรครับพี่
อ่าเป็นของ Blue Eye Power ครับเจ็ดสิบสองอิน
บู
Blue Eye
บูไอ
อ่า Blue Eye Power ของอเมริกาครับ
ของอเมริกาใช่ไหมพี่ อืมเจ็ดสิบสองมิลนะครับพี่
สองอินใช่
อืม
Blue Eye จะเรียกแบบนั้นนะ
จะเรียกจะรหัสจะไม่เหมือนกับเพื่อนนะพี่จะ
ใช่ใช่ใช่
อืมเรียกได้ว่า อันนี้จูนมากี่ม้าครับพี่ตัวนี้
แปดสี่สาม
แปดร้อยสี่สิบสาม
ใช่ใช่
แปดร้อยสี่สิบสามพี่เอสบอกรถ street นะครับผม
สตรีสตรีขับได้จริง
นี่ดูจำทะเบียนไว้นะครับ อย่าไปดันนะพี่ คันนี้นี่สวนหายนะพี่ นี่ระบบน้ำมันนี่ มาเต็มเลยนะพี่
เป็นอ่าเป็น mechanic ปั๊มครับ
บอกเป็น mechanic ปั๊ม
ใช่ใช่ใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลยเจ็ดแปดบาร์สบายเลย
โอ้โห แล้วเพลาเดิม
เขายัง
เคยขาดไหมพี่
ยังยัง
ยัง
เราไม่ได้ออกกระชากอ่ะเราเราก็ค่อยสไลด์ออกไปเรื่อยๆมันก็จะถนอมเพลา
อ๋อ ก็คือพี่ไหลออก ไม่ได้แบบว่า
ใช่ใช่ไม่ได้ยกปึ๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้แบบว่าชักคลัตช์ทันทีใช่ไหมพี่อื
อ่าใช่ใช่มันก็จะถนอมได้อ่า
มแสดงว่าแปดร้อย สามสิบกว่าม้าพี่
ฮะ
เมื่อกี้เท่าไหร่พี่แปดร้อยเท่าไหร่นะ
แปดร้อยสี่สิบสาม
แปดร้อยสี่สิบสามม้าเพลาเดิมยังเอาอยู่นะครับพี่
ใช่ใช่ อ่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อืมแล้วแล้วช่วงแรงม้าเท่าไหร่ที่เขาต้องเปลี่ยนเพลาแล้วครับพี่สำหรับสำหรับ
ผมว่ามันต้องกระแทกนะหมายถึงว่าอยู่ที่เราขับอ่ะอยู่ที่เรากระชากอ่ะ
อ๋ อ คือถ้าเกิดว่าเราขับโหดแบบว่า แบบว่าจอดออกก็คือควรควรจะเปลี่ยนเพลาเป็นเพลาซิ่งไปเลยถูกไหมพี่อืมสำหรับตัวนี้ยังยังใช้เพลาเดิมนะครับ
เอาจัดออก ใช่ใช่ใช่ เอาเดิม
ที่พีเอสบอกก็คือทำทุกอย่างนี่ท่อท่อออกกันชนแล้วด้วย อืมแสดงว่าต้องดังมากเลยดิพี่เอ้ย
ก็ดังอยู่นะ
เทอร์โบก็อาจจะไม่ดังเท่า เอ็น เอนะพี่ใช่ไหม
ไม่อ่าใช่ใช่ตัวก็จะดังดังดัง soft กว่า
นี่ถ้าผมเห็นสามดอท่อออกนี่นี่คือไม่ไม่
ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ต้องกลับมาแล้วพี่ข้างบ้านนี่หว่า
<laughs> เอาใช่ใช่ถ้าเป็น เอ็น เอนะดังมาก
ผมเห็นเครื่อง K นะสามดอ
โอ้โหลั่นใช่
เอ็นเอ แล้วท่อออกนี่
ใช่
แค่สตาร์ททีก็รู้เลยพี่อืม
ถูกใช่แต่เทอร์โบก็เบาหน่อยแหละ
เทอร์โบก็จะเบานิดแต่ว่าระดับแรงม้าขนาดนี้ก็ได้อยู่ครับพี่
ใช่
แล้วตอนนี้พี่คือทำตีโป่งด้วย
โตก็จะเป็นแบบทรงฟิลครับเหมือนเหมือนคันข้างๆครับทรงฟิล
อ๋อ
ใช่ครับเขาก็จะยื่นออกมาประมาณ นิ้วหน่อยๆแหละ มันก็จะมา cover กับกับล้อกับยางที่เราที่เราใส่
อื
อ่ามันก็จะดูแบบไม่ได้รถถังอะไรขนาด
ม ไม่ได้แบบว่าให้
ยื่นออกมา
ล้อยื่นอะไรอย่างนี้ก็คือเราตีโป่งรับ
ใช่ใช่ อ่ารับมันใช่
โป่งทรงฟิลนี่มัน มันกว้างกว่าของ Type R ไหมครับพี่
กว้างกว่ากว้างกว่าใช่กว้างกว่า
กว้างกว่าใช่ไหมพี่ก็คือยืดโป่งตัวโป่งยื่นออกมาจาก body
เป็นนิ้วอ่ะเป็นนิ้วอ่ะ
มากกว่า Type R อีก
ใช่ใช่มากกว่า
อื
Type R อีกครับ
มโหแต่คือคือผมต้องบอกเลยว่าคันนี้ sleeper car เลยนะพี่
<laughs>
คือ
sleek มาก
sleep มากๆอะพี่ก็คือ ก็คือขับตามท้ายมาไม่รู้อะพี่
ไม่เห็นท่อด้วย <laughs> ไม่เห็นท่อด้วย
ไม่เห็นท่อด้วยอ่ะ อือหือเจอแปดร้อยสี่สิบสามเข้าไปหายแสดงว่าแสดงว่านี่พี่ก็ต้องแบบว่าขับเล่น
ขับเล่นขับเล่นขับเล่นเออขับเล่นทั่วไปใช่ครับเออวันไหนฝนไม่ตกอากาศดีๆก็เอามาขับเล่น
ขับเล่นทั่วไปนะพี่ขับเล่นบ้าง อืมดูแต่ยางนี่ดูยาง โตโยนะฮะ ตองแปดอ๋อตองไอตัวตองแปดตัวนี้ก็คือถ้ามันมันกลัวฝนนะพี่ตัวนี้
ตัวใหม่ ตัวนี้เหรอก็ฝนเราไม่ขับอยู่แล้วไงง่ายๆถ้าฝนตกครึมๆมาเราก็ไม่ออกแล้วอ่ะอ่าใช่ใช่
อืม อืม ไม่ออกแล้วพี่แต่ผมเห็น
คนคน
พวกที่เขาไป ฝนไอพวกสนามที่เป็นแบบ wet race นี่เขาจะเปลี่ยนเป็น
จะเกตเลย
อาร์ อาร์ นะพี่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ผมไม่ได้ใช้ไอตัวโย
ฝนตกเราก็ไม่ไปแล้วไงเราทรงนี้อะใช่ไหมล่ะเออ
อืมใช่ครับพี่อืม
เราไม่ไม่ได้สาย circuit ขนาดนั้น
สุดยอดครับพี่แล้วหม้อไอไอตัวหม้อน้ำนี่พี่ก็ยังเป็นหม้อน้ำ
ไม่มานานเรา custom แล้ว
เป็น custom แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เพราะของเดิมมันจะยาวเต็มหน้าเลยเราก็ใช้แค่นี้แต่หนาขึ้นเออนั่นแหละ
อันนี้ไอไอตัวคานก็ทำใหม่
ใช่คันเดิมนี่เราเอาออกเราก็ทำสร้างคานใหม่ตรงนี้เพื่อความโล่งใช่เพราะมันไม่มีอะไรมันแค่ค้ำสองข้างแล้วก็ยึดกับหม้อน้ำแค่นั้นเอง
สร้างคานใหม่เข้ามา ใช่เพื่อเพื่อเป็นยึดหม้อน้ำหม้อน้ำก็หม้อน้ำ
ใช่
custom แพงอุ้ยมีแอร์นี่ใครบอกรถไม่ street
จะได้ดูแบบ มีแอร์ก็บอกแล้ว street มีแอร์คอมแอร์มีแอร์เย็นเออ
นี่ มี มีแอร์ มีแอร์ด้วยเกียร์พี่เป็นเกียร์เหรอพี่นี่
ก็เกียร์ธรรมดาครับ แล้วก็เกียร์เกียร์เฟืองตรงหมดแล้วหนึ่งสองสามสี่แต่ห้ายังเป็นห้าเดิม
เกียร์ อ๋อ
แล้วก็เฟืองท้ายเฟืองตรงอ่าเต้นเฟฟ
อืมก็คือก็คือเกียร์ติด อาร์ สิบแปด มาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ว่าไส้ในไส้ในเราทำใหม่
แต่ว่าเราเราเราโมไส้เอาหมดแล้ว
อ่าไส้ในเราทำใหม่หมด
เปลี่ยนเฟืองหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าโอ้โหระดับนี้มันเอาไม่อยู่
ให้ให้มันทน ให้มันทนพวก torque อะไรพวกนี้นะพี่
ถูกถูกใช่
โอเคครับพี่
torque มันก็เจ็ดร้อยแล้วอ่ะ
ฮะ
torque เจ็ดร้อย
torque เจ็ดร้อย
อ่า torque เจ็ดร้อย
แรงม้าแปดร้อยสามสิบสี่อือหือสุดยอดอันนี้พี่ทำที่ไหนอะพี่
ใช่ ทำเอง
ทำเอง
ใช่
พี่เป็นอู่อยู่แล้วเหรอครับพี่
ดูอยู่แล้วทำเอง
อู่ชื่ออะไรครับพี่
S Tech Honda
S Tech Honda นะครับผมเดี๋ยวผมต้องตามไปดูข้อมูลแล้วพี่
แต่ที่ทำหลักๆคือทำรถบ้านนะ ไอ้ที่ทำเนี่ยทำรถตัวเองไอ้ที่เป็น modify แบบเนี้ยรถตัวเองรถพี่เออแต่แต่ไม่ได้รับไม่ได้รับทำอย่างเงี้ยกับลูกค้า
อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าเนี่ยจะเป็นรถเดิมๆบ้านๆ service maintenance เออแค่นั้นแหละใช
เป็นรถบ้านแบบ maintenance service ทั่วไปเอาแล้วไม่มีลูกค้าแบบมามาทำแบบนี้เหรอพี่ลูก
่ พี่คงไม่รับมั้ง <laughs> พี่คงไม่ได้เปิดแบบว่ารับทำแบบนี้มั้ง
อ๋อไม่ไม่ได้แบบแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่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 แต่ถ้าแต่ถ้าถ้าคนไหนสนใจก็ถามได้แหละ
อืม เฮ้ยผมเหมือนเห็นคันเคยเห็นคันนี้คุ้นๆอ่ะแบบ
มีมี
ช่องพี่จิมมี่ป่ะครับพี่ใช่ไหมผมว่าแล้ว
ใช่ใช่ต้องมีใช่ใช่
<laughs> ผมว่าแล้ว
มี บ้านเออ
เฮ้ยผมว่าคุ้นคุ้นๆมาก
อ่าใช่นั่นแหละ
พูดแบบเดียวกันเลยไม่ค่อยรับทำนะ
<laughs> ผู้หญิงหญิงใช่ไม่ใช่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
พูดเป๊ะเลย พี่พูดเป๊ะแบบเท่าพี่จิมมี่เลย
ทำแหละแต่ว่าเออแต่แบบพอเรามาทรงเราทำแต่ทรงเนี้ยมันเป็นทรงที่แบบโอ้โหแม่งแม่งไกลอ่ะไกลจากจาก budget กลางๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันไกลมากแล้วว่าคนจะ
อืม ใช่ครับพี่
ไปทำมันก็ไม่ถึงอ่ะ
ใช่ครับพี่
เออเขาก็ไม่ไม่ไหวกันอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าทำแล้วไม่สุดมันมันจะไม่ดีเลยพี่
ถูกครับ
มันจะมันจะไปกินข้าวลิงนะถ้าทำไม่ถ้าทำไม่สุดอ่ะพี่
เออถูก เราก็อยากทำให้มันแบบทนที่สุดอะเท่าที่มันจะทนได้อะ
ใช่อันนี้คือพี่เขาทำทุกอย่างนะเครื่องอ่ะแค่รหัสเดิมนะแต่ที่เหลือนะไม่ใช่ของเดิมแล้ว รหัสอะไรใช้รหัสเดิมอย่างเดียว
รหัสเดิม
สุดยอด
ยังเป็นพันแปดนะยังไม่ใช่ยี่สิบนะ
เป็นพันแปดเทอร์โบที่ไม่ได้ขยายความจุ
พันแปด ไม่ไม่ได้ขยายครับข้อเดิมข้อข้อสิบแปดไม่ใช่ข้อยี่สิบด้วยใช่ใช่
ข้อสิบแปดอื มผมเข้าใจเข้าใจ feel แล้วว่าที่พี่เขาสื่อก็คือ ต้องคนเข้าใจจริง
เราต้องทำแบบคือพยายามทำแบบทุกอย่างที่มันเป็นเป็นเซ็กเดิมของมันคือเครื่องพันแปด single cam อยาก
ๆ single cam อาร์
อยากใช่อยากรู้แรงม้าสูงสุดของเครื่องตัวนี้จะรับได้กี่แรงม้า
สิบแปด อื
นี่คือนี่คือโปรเจกต์เลย
ม
ใช่นั่นแหละแล้วเราก็ปัดมาประมาณนี้เอ่อ อี แปดห้า
อี แปดห้า
ใช่
boost เท่าไหร่พี่ตัวนี้
สามบาสี่
สามบาร์สี่ อันนี้คือไฮ
หาย
ไฮแล้วใช่ไหมพี่อืมก็แล้วมันสามารถมากกว่านี้ได้ไหมครับพี่
หายแล้วครับ ถ้าตอนนั้นมันมันไปไม่ได้แล้วครับใช่บูทบูทได้เต็มที่ประมาณนี้แล้วสามบาสี่ใช่ครับมันเริ่มไม่มันไม่กินแล้วครับ
ไปไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่ สามบาร์สี่ อ
<laughs> ใช่นั่นแหละ
ืม แล้วเวลาเราซัดซัดจริงๆจังๆอ่ะพี่มันเวลาเราแบบ ช่วงที่ออกตัวลอยลำมาแล้วพี่แล้วถ้ากดเต็มเลยมันฟรีไหมพี่
อืม อ่าไม่ฟรีเพราะยางใหญ่มาก
อ๋อ
ยางใหญ่มากแล้วกว่ามันจะสร้าง boost ขึ้นมาให้มันไปแบบสามบาร์สองบาร์กว่าสามบาร์เนี่ยมันต้องมันต้องโอ้โหต้องใช้ประมาณเกียร์สามเกียร์สี่อย่างเงี้ย
อ
อ่ะเกียร์หนึ่งก็ประมาณบาร์หนึ่งเกียร์สองก็ประมาณสองบาร์เกือบเกือบสองบาร์อ่ะเกียร์สามเนี่ยสองบาร์กว่าเกียร์สี่เนี่ยก็สามบาร์แล้วแหละใช่แล้วก็อยู่
ืม อืมอ๋อ ก็คือพี่จูนปรับ boost ตามเกียร์เลย
ไปเกียร์ใช่
อืมมันก็เลย
ไปเกียร์
เพื่อการขับที่ smooth ที่สุดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่สมมติเรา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 ไม่ต้องการให้มันฟรีเราต้องการให้มันไปเรื่อยๆดึงแล้วก็นิสัยเทอร์โบใหญ่มันจะแบบปื๊ดขึ้นไปอย่างนี้อ่าใช่ไม่เหมือนเทอร์โบเล็กเทอร์โบเล็กมันปื๊ดแล้วก็
ให้มันดีขับดีที่สุด อื ม ใช่ใช่พี่ เทอร์เทอร์โบเทอร์โบเล็กมันจะมามาเร็วแล้วหมดไว
มันมาเร็วหมดเร็วถูก
แล้วเทอร์โบแบบประเภทนี้ก็คือมันจะมาช้าแต่หนักหน่วง
อ่า มาช้าแต่มา
<laughs> หนักหน่วง
มาช้าแต่มานะ
เฮ้ยแต่ผมไม่ผมบอกเลยนะพี่ผมไม่เคยนั่งรถแบบเทอร์โบใหญ่ขนาดนี้มาก่อนอะ
เออคนคนนั่งรถเทอร์โบเล็กแล้ว ไม่เคยนั่งเทอร์โบใหญ่จะไม่เข้าใจจริงๆนะ
ใช่ผมไม่เคยนั่งมาก่อนพี่ผม
มันดึงกันคนละเรื่อง
ผมเคยนั่งแต่แบบว่าพวก F เอฟ เค อ่ะพี่ที่เทอร์เทอร์โบมันจะตอบสนอง
อ่าอ่าอ่า ไว
ไวมากใช่ไหมพี่แล้วใช่ใช่
ใช่แต่มันหมดเร็วไง แต่พวกนั้นมันไวนะเพราะว่าเกียร์ ซี วี ที โอ้โหตามไม่ทันเหมือนกันนะ
อุ๊ย จริงพี่ซี
ใช่
วี ที มันเหมือน
ได้เกียร์ดี
มันเหมือน warp มากเลยนะพี่
เออเกียร์มันดี
มันเปลี่ยนเกียร์โดยที่เราไม่รู้เลยมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเกียร์
ใช่ใช่
smooth กว่าพวกเกียร์ เอ ที นะพี่
มันไม่เสียเวลาในการเปลี่ยนเกียร์ด้วยอ่านั่นแหละ
อืมนี่คือข้อดีของ
ก็มันลากลากไปอย่างเดียวอ่ะถูกมันลากไปอย่างเดียวแต่แค่มันไม่ทนเฉย
สายสายสายพานนะพี่ ใช่ครับพี่
สายพานมันไม่ทนแค่นั้นแหละ
อืมโอ้ต้องขอบคุณนะพี่เอสมากครับขอบความรู้เลยครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับยินดีครับครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่อะไรครับผม
เอ่อตีครับผม
พี่ตีนะครับผม เจ้าของ FD2 คันนี้นะฮะ นี่ คันนี้พี่พี่ตีได้มานานนะครับ
ได้อันนี้เข้าปีที่สองแล้วครับสองขวบแล้วคันนี้
สองขวบแล้ว
ใช่
อ๋อเพิ่งแล้วพี่ตีได้มาสภาพเป็นอย่างนี้เลย
เอ่อตอนได้มามันจะยังไม่ค่อยครบครับเราตัดเราตัดย้ายของทำมาส่วนหนึ่งแต่ว่าเราพยายามคัดของที่มันสภาพสวยอ่ะพยายามหามาใส่
อ
ใช่คืรับ
ม ก็คือตอนแรกก็คือมามาบ้างบางชิ้นแล้ว
ใช่ครับมาบางทีละใช่
แต่ไม่ครบ ก็คือมาครบที่พี่ตี พี่ตีคัดเองเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับมาตามเก็บของ
อืม ตามเก็บของให้ครบ
ใช่
ผมผมอยากรู้ว่าไอ้ FD2 อะครับพี่ มันมันมีอะไรที่คนเล่น FD ถ้าอยากเป็น FD2 ต้องเปลี่ยนบ้างอะพี่
จริงๆ ถ้าแนะนำถ้าจะทำเป็น FD2 อะครับหาหัวตัดที่ตัดมาทั้งคันเลยอะคิดว่าตัดมาทั้งคันน่าจะคุ้มกว่านะตอนนี้อะครับแล้วตอืตอนนี้ราคามันเริ่มขึ้นแล้วอะนะครับ
อ ม อืม
ถ้าถ้าตัดมาได้ครบๆเลยอะผมว่าจบเลยแล้วก็เจ็บน้อยกว่า
อื
แล้วก็ถ้าจะต้องมาตามชิ้นต่างๆอะไรเงี้ยครับมันมันค่อนข้างเยอะอย่างอย่างถ้าสมมติจะตามอ่ะยกตัวอย่างอย่างถ้าเอาแค่กันชนหน้าก่อนนะครับ
ม
กันชนหน้าเอามาใส่กับตัว หนึ่งจุดแปด บ้านเราได้ แต่ว่ามันต้องแปลงมุม ซึ่งถ้าจะมาทำเป็น สองจุดศูนย์ เอ่อ เป็นตัว FD2 มันก็ต้อง มันก็ต้องเปลี่ยนอีกครับ มันต้องมีแก้ม มี เอ่อ ฝาไอ้กันชนหน้า มีแก้ม ฝากระโปรงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าถ้าถ้าทำอะครับ อย่าอย่าไปตามทีละชิ้นมัน
อย่าไปตามยกมาทั้งหัวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ มันมันเจ็บ
แล้วอันไหนเหลือก็ค่อยเก็บไว้สแปร์ไว้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อื
เพราะตอนนี้ราคาอะไหล่มันขึ้นหมดเลยครับ
ม อื
ยังไงก็
ม
น่าจะเอาไปทำกำไรต่อหรือว่าเอาไปแบ่งปันขายได้
อืม แต่ว่าคันนี้คือ clean มากนะครับผม เดิมล้อบางคันเขาเปลี่ยน แต่นี่ยังเป็นล้อเดิมแล้ว
ชอบชอบอยากให้มันดูเป็นแคตตาล็อกที่สุด
ใช่แคตตาล็อกมากครับผมคันนี้ ผมยอม ตอนแรกผมผมเดินเดินไปยังไม่เห็นคันนี้ เพราะผมมาแต่บ่ายสาม
อ๋อ
แล้วผมผมย้อนกลับมาเพิ่งมาเจอเนี่ยครับคันนี้
มาสาย <laughs> มาสายครับ
<laughs> สวยมากครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่เครื่องเป็น K20A อันนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับผม
ไม่ครับเดิมเลยครับ
เดิมเลยเพราะว่ากออากาศก็เดิม
ใช่ครับ มีแค่คันนี้มีแค่จูน
นี่
hondata เฉยๆอย่างเดียวครับ
อ๋อจูนเป็นกล่องฮอน hondata แล้วก็ปลดปลดล็อกมันถูกไหมครับ
ใช่ครับ ปลดล็อกแล้วใช่ครับตอนแรกมันร้อยแปดสิบตัด
ปลดล็อกแล้ว ตัดร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ
ก็เลยจูน hondata ตรงก็คือกล่องตรงรุ่นมาเลยปลด
ใช่ ใช่ครับ
นี่นะครับผม Civic type R ผมไม่รู้จะถามอะไรเดิมๆมาก ไม่รู้แล้วมีพวกของแต่งแบบจุกจิกจุกจิกอะไรบ้างไหมครับผม
จริงๆ ถ้าของแต่งมันจะเป็นพวก Honda Access จุกจิกอะครับ อย่างเช่นถ้าเอ่อ Honda Access ก็จะมีเป็น Aqua Clean ครับ กระจก มันจะเป็นตัวตัดแสงเป็นเลนส์แล้วมันก็จะเขียน
อ๋อ
Aqua Clean มันจะเป็นใช่ครับ
Aqua Clean เห็นแล้ว Aqua Clean
มันจะมีข้างหลังสลักเป็น Honda Access อะไรเงี้ยครับ
อ
แล้วก็จะมีเป็น
ืม
ไฟส่องใต้เท้า ซึ่งมันต้องเปิดไฟก่อนนะ มันจะเป็นไฟสีแดง บ้านเราก็มีครับ แต่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน
อ
ใช่ครับ
ื ม แสดงว่าของแต่งก็เป็นของแต่งตรงรุ่นอีก
ใช่ครับ พวกของแต่งตรงรุ่นใช่ครับ
Honda Access
Honda Access
อืมเยอะมาก
พวก เข้าเกียร์ R ถอยแล้วกระจกมองข้างจะ ตบลงให้ถอยหลังง่ายอะไรเงี้ยครับไอ้ลำโพงกาเตอร์เหลือง
อื ม
Honda Estate อะไรพวกนี้ครับ
อันนี้ แสดงว่า feeling ในการขับก็แบบ FD2 เลยเพราะว่าใช้เป็นของ FD2 หมดเลยเดิมเดิมหมดเลยคือ
มันผมไม่กล้าการันตีว่ารถแท้กับรถย้ายมันต่างกันขนาดนั้นไหมครับแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
performance ผมว่ารู้สึกว่ามันมันคงจะไม่ต่างจากแต่จากที่ผู้ใหญ่เคยเล่านะ ถ้ารถแท้มันจะมีความกระด้างกระด้างแน่นๆกว่า
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นครับ
อื
ใช่มันมันแล้วแต่คนนะครับ
ม แต่แต่แต่ว่า handling ยังไงก็ยังไงก็ดีกว่า FD บ้านเราอยู่แล้ว
อืมอาจจะด้วยความ
ด้วยความที่ช่วงล่าง
performance อะไรต่างๆช่วงล่างด้วยครับใช่ครับคิดว่าน่าจะน่าจะมีผลเหมือนกันครับ
ช่วงล่างเป็น FD2 หมดแล้ว โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับครับ
ขอบคุณเหมือนกันครับสวัสดีครับ